สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ตอนนี้นะคะพลอยกับพี่ริชาร์ดก็มาถึงประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ซึ่งตอนที่เรามาถึงอังกฤษนะคะ เราจะต้องมีการกักตัวก่อนเป็นเวลา สิบ วัน อันนี้เป็นกฎนะคะของการเข้าประเทศอังกฤษ พอมากักตัวนะคะ เราจะต้องมีการตรวจโควิด สอง ครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตรวจโควิดที่ประเทศอังกฤษด้วยตัวเองกันค่ะ
โดยก่อนที่เราจะบินมาประเทศอังกฤษนะครับ มันจะมีกฎอยู่ สาม ข้อที่เราต้องทำตามนะครับ หนึ่ง เราจะต้องทำการตรวจโควิดให้มีผลเป็นลบนะครับ ตรวจ สาม วันก่อนที่จะบิน แล้วผลตัวนี้ครับจะใช้ยื่นตั้งแต่ตอนบินออกหรือว่าตอนเข้าที่ประเทศอังกฤษเลย ตัวที่สองคือเราจะต้องทำการ register หรือสมัครทางออนไลน์กับรัฐบาลของประเทศอังกฤษ เพื่อที่จะบอกว่าหลังจากที่เราบินมาแล้วเนี่ยเราจะมาอยู่ที่ไหน
อืม
นะครับ เดินทางยังไงนะครับ อันสุดท้ายก็คือจะต้องซื้อตัว COVID Test Package หรือว่าตัวตรวจโควิดด้วยตัวเองนะครับ ให้มาส่งในสถานที่ที่เราอยู่
พี่ริชาร์ดได้ทำการ book ตัวโควิด test เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้เขามาส่งที่โรงแรมที่เรากำลังจะกักตัวนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ตัวโควิด test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง แล้วก็ต้องทำยังไงบ้าง ไปกันเลย
แพ็กเกจตัวนี้มันจะมีตัวตรวจอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกจะตรวจภายในวันที่สองของการบินมาถึงที่อังกฤษนะครับ แล้วตัวที่สองก็คือหลังจากวันที่แปดไปแล้วนั่นเอง
พร้อมค่ะ
โอเค โชว์ถุงโชว์ถุง
ตอนนี้เรากำลังเอาผลตรวจโควิดไปยื่นไปรษณีย์นะ
ใช่ ซึ่งก็เดินได้ไม่ไกล
จริงๆที่เมืองที่เราอยู่ในอังกฤษคือเมืองบริสตอล เป็นเมืองที่ติดอันดับหนึ่งในประเทศที่สวยที่สุดในอังกฤษเลย
ขี้อวดวะเนี่ย
<laughs> แต่ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวเราค่อยบอกทีหลังนะครับ
นี่
ก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับการตรวจโควิดด้วยตัวเองทั้งสองรอบอ่าสำหรับผมเองผมก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะจริงๆอ่ะมันจะมีเอกสารที่บอกขั้นตอนการทำให้เราได้ทำตามอยู่แล้ว ซึ่งละเอียดเลย
พลอยก็คล้ายๆกับพี่ริชาร์ดนะ เพราะว่าตอนแรกก็กังวลว่าจะทำเป็นไหม แต่พอเราตามกระบวนการที่เขาให้ทำ เขามีวิธีบอกชัดเจน มันก็รู้สึกง่ายขึ้นเยอะ แล้ววิธีการจริงๆมันก็คล้ายๆกับตอนที่เราไปตรวจโควิดที่ประเทศไทยก่อนบินเนี่ย เพราะฉะนั้นมันมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมนอกจากวิธีการกักตัว สิบ วัน และก็การตรวจโควิดทั้งสองรอบนะครับสำหรับใครที่ต้องการเดินทางมาประเทศอังกฤษ และทำกิจกรรมหรือทำธุระอย่างเร่งด่วนเนี่ยเขาก็จะมีอีก option หนึ่งให้เราสามารถเลือกทำได้ คือการตรวจโควิด สาม ครั้ง โดยจะเป็นวันที่ สอง วันที่ ห้า และวันที่ แปด นะครับ ซึ่งถ้าเกิดวันที่ สอง และวันที่ ห้า เนี่ยมีผลตรวจเป็นลบ เขาก็จะสามารถออกจากการกักตัวในวันที่ ห้า ได้เลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามยังต้องตรวจวันที่ แปด อยู่ดี หลังจากที่เราได้ผลตรวจเป็นลบจากการตรวจโควิดด้วยตัวเองทั้งสองวันนะครับ หลังจากเนี้ยเรายังจำเป็นจะต้องกักตัวให้ครบ สิบ วันก่อน เมื่อครบ สิบ วันแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถออกไปใช้ชีวิตตามปกติในประเทศอังกฤษได้แล้ว
ซึ่งหลังจากเรา quarantine กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสองคนก็จะอยู่ที่อังกฤษต่อนะคะ ทั้งสองคนก็จะอัดคลิปมาให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าเราใช้ชีวิตที่นี่ยังไง เราทำงานอะไร เราหาที่พักเราอยู่ยังไงนะคะ แล้วก็จะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประเทศอังกฤษให้เพื่อนๆได้ชมแน่นอน เพราะฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย